เป็นหยังคือเมื่อ
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาร์เลเพิร์ Official ครับโอ้ยยังเกิดอิหยังขึ้นเนาะ
เออเอา พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวเคลียร์ก่อนสวัสดีครับ
เออเกิดอิหยังขึ้นเกิดอิหยังขึ้น พบกับคลิปที่20ครับสวัสดีครับ
ไปเลยไปหน้างานมัน
เกิดอิหยังขึ้นพี่น้องเกิดอะไรโอ้ย ไปหางานก่อนเนาะเออเอายาง
ย่างแบบไรวิญญาณเพราะว่านอนนกกระปุก
ไป อืม อ่า เอาทานมาแล้วบ่ครับโอ้แม่น
ปิยพร
คนดังมาแล้วคนดังมาแล้ว
เพิ่นเอาทานมาบ่ครับแม่
เอา ลูกคอยคือว่าเมื่อแล้ว
ใครอ่ะ
โอ้โห
เอา
เมื่อใส่
เขาคือว่าเมื่อแล้ว
นั่งโกรธโหดอยู่นี่ตะบักแรกก็ได้
นั่น
นั่นเห็นบ่
แล้วตีเมื่อใส่
ตัวกันเนอกซุ่มนี่ก็ได้
นะ
โอ้มันไปรีนอนทางใดบ่ซุม ไม่เห็นหน้าหรือเปล่า
ไปลูกไปอาบน้ำให้ไป
เขาตัวอีเต
ปาดกว่าสิจบฤดูกาลพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนลอยน้ำองลง ไฟอันนี้ลอยน้ำบ่ดับเลยนี่ครับ ไฟลอยน้ำเมื่อคืนนี่องลงเห็นว่าเป็น
อสมอนี่ฮะ นี่บ่ศิลปินเฮานี่บ่
เขาสิแจกเต้ามือแรก
เออเออ
ผู้ดูแลศิลปินนี่บ่
เออแม่น
มึงถามกูก่อนว่ากูจำเนื้อได้ไป
<laughs>
เช็คมาเช็คเศร้าเช็คแปด
ใช่
จำบ่ทันดีเป็นไรดอกแม่เฒ่าแล้ว
ปึ้ม
เออ
เออ
แมงบอก
เออ
ฮะ
จ้า
เอาคือว่าลูกชายเมื่อสิ
ไปทุกเมื่อเหรอ
คือเมื่อสาเมื่อสิเมื่อเขาไม่ได้ก้าวออกมาแล้ว
ไม่ต้องบอกที่เขาไปได้
แสดงว่ามันตัวบักเตตัวอีเต อีเตว่าแม่มาหับเมื่อแหละ ฮะ ตกเนาะลูก
เอาพี่น้องครับไปเมืองข้างหน้าห้านเวที บัตร20 บาท อุ้ยคือแนมสั่นแนมอะไร ดากนี่ดาก บัตรราคา20 บาทครับ เมืองจากนี้ไปฮอดมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่น้องครับ เทปกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโอ้ นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยดอก บุญพเวทฟังเทศมหาชาติ นะครับ ฟังลำครับพี่น้องฟังลำ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ยอีพ่ออีแม่ก็มานะฮะ โอ้กำลังติดสาก
เอานะครับพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลานี้นะครับขอบคุณเด้อขอบคุณไปทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ
เออ
มาเอารางวัลใหญ่ไปนะครับตำรวจ
ผู้ใดอยากได้รางวัลใหญ่ไปพุ่นเด้อ
คือตำรวจต้องเป็นคะแนนนะครับ
โอ้คนเสียมวยพี่น้องคนเสียมวย บาททุก เอาพี่น้องครับนี่ฮอด หลังจากที่ตากดเมื่อคืนนี่เป็นจังไดเนาะอาการ บ่ได้เล่นเมื่อคืนนี่ยกเลิก นี่ก็มาแล้วครับ
ต่อยอดกองบุญครับพี่น้องอ่ะหมานหมานครับพี่น้องมันหมานเนี่ยเขามาโอ้โห นี่ครับเครื่องสูบน้ำออกไปอีกแล้วครับเครื่องสูบน้ำมือถือพี่น้องเป็นพ่อปลาคอนตรงไหนจัดเลยครับจัดเลยเป็นเครื่องสูบน้ำไปแล้วครับพี่น้องโอ้โห
เออ เออเอา เออ
20 บาทครับดีใจนะพี่น้องนะครับ
โอ้ อีพอ
เครื่องสูบน้ำออกไปครับ
ได้เขียนฮอดชื่อไว้เนาะบัดนี้นี่
เอาที่เราสูบ
<laughs> อีพอได้เขียนฮอดชื่อไว้เนาะ
รางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่นะครับ
ป๊าดพี่ดอก สุดยอดดี
ออกไปอีกแล้วครับรถ
พูดแล้ว
ออกอีกแล้วรถ
น้องหญิงยังไม่มาครับ
โอ้ย จักรยานหาสู
จักหน่อยประมาณ6 โมงกว่าน้องก็เข้ามาแล้วรอแป๊บหนึ่ง
ออกแข้งเลยอยู่ตรงตกใจนะครับพี่น้องนะครับเป็นรถ
ป๊
โอ้ย
ดีครับพี่น้องเอาเมื่อกินคนเดียวได้พี่น้องเด้อนะครับกินคนเดียวมาไม่แก่เมื่อไม่
าด อย่ามาลือศาสตร์มองนี่ออกเด้อเจ้าผู้ใดเด้ออย่าเด้อติ
ถือกับพี่น้อง
จองไว้แล้วเดี๋ยวเขียนโน้ตชื่อไว้บ่ได้นี่
นะครับเป็น หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับใส่ไฟฟ้าก็ได้จากกินเขากองไฟนะพี่น้องนะครับโอ้นะครับหลายผู้หลายคนมาแล้วมีความสุขครับพี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันครับวัดเมืองเดชวันนี้นะครับเรามาแบ่งปันต่อยอดความสุขกันครับนะครับมาต่อยอดสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของวัดเมืองเดชเฮานะครับ
ป๊าดดีพอมันสุดยอดจริง นี่ไปไหน เขียนฮอดชื่อไว้ คักดี นี่ครับสุดยอดครับ ทีมงาน อีพ่ออีแม่ครับบัตร20 บาทครับพี่น้องครับ
นะครับปากที่โตผมบอกแดงได้ก่อน
ราคา 20บาท เห็นบ่นี่เพิ่นเขียนชื่อไว้บ่บ่ได้นี่
ตำรวจได้หมอนโอ้ยยินดี
เดชอุดมพร้อมบ่ได้นี่
หมอน
ทำไม่ได้เดี๋ยวเขามานั่งก่อน
เออ
คนขี้ขาด
หลบรถได้เด้อผู้ใดก็ได้
นะครับคนแห่งโคบางก้อนอยู่พี่น้องเอามันหมอนไปนะครับ
สุดยอดอีหลี
นะครับได้ความสุขครับ20 บาทครับได้หมอนกิน
ก้อนหินแตกจากก้อนแล้วเนาะล่ะ
พี่น้องเขามาแบ่งปันความสุขเข้าตรงนี้นะครับหลายคนและคนมาหอดก็ถึงแล้วมาเอารางวัลใหญ่กลับไปพี่น้องนะรางวัลใหญ่ยังรอพี่น้องอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณหลายๆท่านขอบคุณไปทางคุณพี่เจ้าภาพเด้อนะครับโอ้ยนะครับคุณน้องเจ้าภาพนะครับมาแล้วทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขด้วยกัน
รถถอยหลังไหล เอาโอ้ตำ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 
มาจกอีดามาจกนะครับจกเอารางวัลใหญ่นะครับ
เออคือเสียนเหรอวะ
มาบีบมาขันมาเนียงเอาพี่น้องอธิษฐานเราอย่างไรยังพี่น้อง
เดี๋ยว
นะครับได้เบิร์ดอยู่ตรงนี้นะครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่เด้อนะครับเอาพัดลมเมื่อให้แน่เอาจักรยานเมื่อให้แน่เอาตู้เย็นเมื่อให้แน่พี่น้องนะครับเอา
แก้วแก้วแก้ว จะเป็นอย่างเป็นอย่างน้องกวางอีเล่เต็มหน้าหัน
นะครับเอาไป
หลากหลายครับหลากหลาย
บุญอาจจะเห็นสาครับพี่น้องเฮ็ดบาปอาจจะเห็นไว้
เออเอา
แต่การความสุขครับที่นี่นะครับ
ตอนนี้ประมาณ18นาฬิกามั้ง ทั้งหมดตัวเลย18นาฬิกาแล้วล่ะ ก้อนหินก็แตกไปหลายก้อนแล้วครับเนื่องด้วยเพิ่นเอามานี่แต่ว่ารถเขาก็แล่นไปแล่นมา นี่เห็นว่าเดี๋ยว วันนี้แล้วเลยนี่เออเอา <laughs> เพิ่นจะเก็บขี้ดินให้ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ ป้าดีแม่มานั่งเฝ้า อันนี้คือนั่งเฝ้าศาสตร์ได้นี่
ความสุขพี่น้องนะครับให้ยังได้พี่น้องได้ความสุขกับเมื่อครับเพราะว่าสิเป็นหักแท่งแบ่งปันพี่น้องนะครับ
เออโอ้ยมื้อแลงนะมาพ้อมื้อแลง ครับ คือม่วนกว่าหมู่แต่ทางพุ่น
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับโอ้โห นะครับเป็นเสือรับโชคพี่น้องผู้ใดใส่เสือตัวนี้แล้วนะครับมีความสุขนะครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่เป็นเครื่องสูบน้ำมือถือกับพี่น้องปาดนะครับปาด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 ติโทบอกโม่บอกแดงเขามานะครับเขามาเอารางวัลใหญ่กับเพื่อนพี่น้องนะครับพาพี่น้องอยู่เพราะว่าสิเป็นกระเป๋าเพราะว่าสิเป็นเครื่องสูบน้ำมือถือเครื่องซักผ้ามือถือใส่ประโยชน์ได้หลายพี่น้องนะครับโอ้โห
โอ้ยออกดีขนาดพี่น้องเอ้ย เออ เครื่องสูบน้ำ เออ เครื่องซักผ้ามือถือ
พี่น้อง
เครื่องซักผ้ามือถือเป็นยังไง ผงซักผ้าละความหมายกันได
พี่น้องเขามา
<laughs> ไปก่อนมันพี่น้อง
รางวัล 20 บาทรอพี่น้อง
เอามาหน้าห้านบรรยากาศอาหารยามมื้อนี้ครับประมาณ
ฐานอยากได้ยังโจ๊กเอานะครับอยากได้ยังโจ๊กเอา
18 นาฬิกาครับ17 นาฬิกา 18นาฬิกา
ร้อย
มาเนี่ยเอาแต่ว่าพี่น้องเขาหลังห้านแล้วพี่น้องครับ
ปัน หลายคนหลายคนมากมีความสุขครับก็ได้รอยยิ้มนะครับมาแบ่งปันความสุขให้กับทั้งวันพี่น้องบัตรให้เจ้า ครับให้ความสุขใจเป็นประโยชน์กับขึ้นมา
เออ อันนี้ก็ทีมงานครอสตรุม งานเฮาเริ่มบรรยากาศใหม่แล้วครับพี่น้องครับ พากันไปไสล่ะ ทีมงานพ่อใหญ่ผู้เฒ่าไปทางไหนแล้ว เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับช่องบาร์ลำเพลิน Official เอา เฮ้ยน้องมาแต่ไสวะ ไอ้เต้นอันนี้อยู่ไสวะเต้นเบียร์อยู่ไสวะ
โอ้ยทางคุณ
ไส
แกพุ่นละ
โอ้โหอยู่ไกลแท้ เอาพี่น้องครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบาร์ลำเพลิน Official พบกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ